สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของเพจ Angel Golf Thailand นะครับ ผมตัดสินใจทำเพจ Angel Golf Thailand เพราะ 3 คนนี้ครับ คุณตู่ คุณแป้ง และคุณลี ซึ่ง 3 สาวเนี้ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่มีเคมีที่ตรงกันมาก แล้วก็มีเวลาไปออกรอบด้วยกันค่อนข้างบ่อย ก็จะเห็นได้ว่าใน 3 สาวเนี้ยบางทีอาจจะตีดีบ้าง ตีโดนลูกบ้าง ตีไม่โดนลูกบ้าง แต่เขาก็ไม่เคยว่ากัน มีแต่ให้กำลังใจกัน ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีนะ ถ้าเราทำให้คนที่อยากจะหัดเล่นกอล์ฟหรือว่าเป็นนักกอล์ฟมือใหม่ที่ยังไม่เคยออกรอบ ได้เห็นว่าการออกรอบเนี่ยมันสนุกขนาดไหน ส่วนชื่อของ Angel Golf Thailand เนี่ยผมจะแปลทีละตัวเลยแล้วกัน Angel มาจากความที่ว่าสามสาวเนี่ยไม่มีใครไม่สวยเลยนะ คือเขาจะขิงกันเองตลอดเรื่องสวยเนี่ยไม่สวยอะไรก็สักอย่างหนึ่งอะไม่วันนี้วันนี้เธอตาสวยจัง วันนี้เธอหูสวยจังหูสวยก็มา
หูสวยก็มา
อะไรประมาณนี้ และ Angel ก็หมายความว่าพวกนางไม่เคยว่าอะไรกันเลย จะตีไม่ดีแบบไหน ตีไม่โดนลูกบ้าง จะมีแต่คำว่าให้กำลังใจกันตลอด นี่คือคำว่า Angel ที่ผมคิดมาคำแรก ส่วนกอล์ฟแน่นอนละ มันคือกีฬากอล์ฟนั่นแหละที่พวกนางไปเล่นด้วยกัน ส่วนคำว่า Thailand แน่นอน 1 แล้วเราเป็นคนไทย 2 3 คนเนี้ยมีความคิดที่คล้ายๆกันที่อยากจะไปตีกอล์ฟทุกสนามทั่วประเทศไทย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ แต่ก็จะตีกันไปเรื่อยๆแล้วกัน โดยรวมๆของคำว่า Angel Golf Thailand ที่ผมตั้งขึ้น ตั้งแต่ผมสร้างกลุ่มนักกอล์ฟในไลน์มาจนถึงปัจจุบัน มันไม่ใช่แค่ 3 คนนี้หรอกที่ดี เพราะว่ายังมีนักกอล์ฟในกลุ่มอีกหลายท่านที่ผมยังไม่เคยไปตีด้วย แล้วก็ยังไม่เคยเจอ แต่หลักๆก็จะมี 3 คนนี้ที่ไปด้วยกันตลอด โดยรวมผมว่ามันหมายถึงมิตรภาพ ไมตรี น้ำใจนักกีฬา การให้กำลังใจ ความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือที่พูดไม่ได้หมายความว่าเงินนะ ช่วยเหลือในเรื่องของใครที่เพิ่งหัดตีเข้ามาในกลุ่ม คนที่เป็นแล้วเขาก็ถ้าเจอกันก็จะมีการแนะนำกันบ้าง เท่าที่จะแนะนำได้ และเนี่ยแหละผมคิดว่ามันคือคำว่า Angel Golf Thailand และใครที่เป็นนักกอล์ฟมือใหม่นะครับ แล้วอยากจะออกรอบแต่ไม่มีเพื่อนออกรอบก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Angel Golf Thailand เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ เราจะมีกลุ่มเพื่อนๆนักกอล์ฟมือใหม่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกอร์100กว่า สกอร์90 กว่านะครับ น้อยที่จะมีสกอร์70 กว่า หรือว่า square หรือ 80 กว่า square รู้สึกจะมีแค่คน 2 คนเองมั้งในกลุ่มของผู้ชายนะครับ ส่วนผู้หญิงยังไม่เห็นนะ <laughs> การเข้ากลุ่มของเราไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่เสียตังค์ไม่มีเก็บค่าสมาชิกอะไรทั้งนั้นสบายๆนะครับ เข้ามาแล้วก็สามารถหาเพื่อนออกรอบตีกอล์ฟได้เลย ยังไงก็ฝากเพจ Angel Golf Thailand ด้วยครับ ขอบคุณครับ